สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox
แล้วก็เราอยู่ในแมป Fall of Hell นะครับ แล้วผมก็เป็นเพื่อน Duo_KunG ที่จะที่จะพา
โอ้
Duo_KunG เอาชีวิตรอดนะครับ
<laughs> ชีวิตรอดหรือตาย
มาลงเลย ผมผมก็ตายว่ะ
อันนี้
เฮ้ย แล้วใคร
นั่น ฮะ อะไรนะ
ผมตายแล้วครับ
ด่านนี้ easy แน่นอนเลย
แล้วส่วนใครที่อยากลองเล่นหรือว่าอยากเข้าดิสพวกเราก็ลิงก์อยู่ใต้โพสต์นะครับ
โอ้
เข้ามาคุยเข้ามาเล่นกันได้นะครับ ผมตายอีกแล้ววะ
<laughs> ด่านนี้โคตรง่ายอ่ะ
ง่ายสำหรับคุณนะ
ผ่านละ ฮัลโหล ตาย
ด่านนี้ easy แน่นอนด่านนี้โคตรง่ายอะ
ไออ่อนให้
ผมว่าตรงนี้ยากสุดแล้ว คุณตายแน่เลย
ตรงล่าง ตรงล่างยากอะ ตรงเหลืองๆอะ
ส่วนผมก็เป็นเพื่อน Duo_KunG ที่แบบพา Duo_KunG มาเอาชีวิตรอดเพราะผมเก่งกว่า Duo_KunG เยอะ
ใช่เปล่า แข็งว่าล่ะ
คุณมันเด็กกระโปรงเด็กข้างไข่
แข็งว่า แข็งว่า
มาดิ
ไม่รอด <laughs> ตรงนี้ไม่รอดหรอก
ว้า เอาอีกแล้วอ่ะที่เดิมปะวะ
<laughs> ใช่เลยแหละ ที่เดิม
แล้วเมื่อวานเราก็อัดไปเยอะแล้วแต่เสียงไม่ไม่เข้าโคตรเวรเลย
เออแม่งคลิปพังไง ดูดิได้ stack มาเยอะ
เออเราต้องมาอัดใหม่
ได้ stack มาสิบหกเลย
ไม่เป็นไรครับ ถึงอุปกรณ์เราเสียหายเราก็จะอัดใหม่เพื่อคุณผู้ชมทุกคน
ใช่ป่ะ ตาย
คุณผู้ชมจะได้ดูของใหม่ๆ
ครั้งนี้แหละ ผ่านแน่นอน
อีกสี่นาทีไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่แล้ว <laughs> แพ้ก็เปลี่ยนด่าน
โอ้เราต้องชนะดิคุณคุณท้าแข่งกับผมไม่ใช่
เฮ้ย ก็แพ้คู่ไง
นี่มันที่เดิมเลยนี่หว่า
โอ้โห ใครมันจะไปผ่านได้ แม่งติดอยู่ตรงเดียวอะ
ใช่แล้วมันติดอยู่ที่เดียวเลย ผมว่ามันไม่มีใครผ่านหรอกเพราะว่า มันเกมบั๊กอะเนาะ เออใครใครเล่นผ่านคือแบบเทพเจ้าอะ ใครสนใจเล่นก็เข้า ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน
โอ้ อยากให้เล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์ไว้
ใช่ครับเมนไว้เลยครับอ่านทุกเมนใช่ป่ะครับคุณ
ใช่ใช่ ใช่หรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้เราห้ามยิงคนดูเพราะคนดูคือหัวใจหลักของเรา
คือครอบครัว
ใครจะไปผ่านได้ผมถามจริง คือผมจะบอกก่อนว่าพวกผมอะไม่ได้อ่อนหรืออะไรนะแต่ด่านนี้คือมัน มันมันมันเป็นบั๊กอะครับมาเล่นแล้วมันไม่มีใครชนะหรอกเพราะว่ามันข้ามไม่ได้
ไม่แน่ อาจจะมีก็ได้
ไม่มีหรอกครับเนี่ยผมกระโดดรอเวลา
เดี๋ยวก็ตัดไปที่มันเปลี่ยนด่านเลยนะครับผม
ด่าน ตัดต่อตัดไปที่ด่านต่อไป
ตอนนี้ด่านก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม
ด่านนี้คงน่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้นะเพราะเมื่อกี้มันบั๊ก
ด่านนี้แหละโคตรง่ายอ่ะ
เดี๋ยวผมครั้งเดียวผ่านให้ดูครับทุกคน
มาดิ
ผมบอกไว้เลยถ้าครั้งเดียวไม่ผ่านเดี๋ยวผมโอนให้ดูว่าคงร้อยหนึ่งไปแจกจ่าย
<laughs> แน่ใจว่า
เออ ผมมันพูดจริงอยู่แล้วครั้งเดียวผ่านนะ
อ้าว
เอ้า
<laughs> ร้อยหนึ่งอะ
ที่ใครพูดอะไรไว้หรอไม่รู้
ผมบอกไว้เลยถ้าครั้งเดียวไม่ผ่านเดี๋ยวผมโอนให้ duokung ร้อยหนึ่งไปแจกจ่าย
เดี๋ยวอันนี้แหละครั้งเดียวของจริง
คุณดูคุณจะโชว์แอคไม่ได้ วายวายทุกคนดูไว้ ใครมันโนหนึ่งโนวัน
นี่ ตายคู่
โอ้ย โอ้ย
ไหวเปล่า
ผมผมชิลแล้วครับผมผ่านแล้ว
แน่ใจเปล่า เดี๋ยวก็ตายอ่ะ ตรงเขียวเลยอ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ กดไลค์เยอะๆนะครับเราจะได้มีตังค์กินขนมกัน
<laughs> จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปอ่ะ
ทุกคนรอดูเลยครับผมจะไม่ตายตอนนี้แหละ ทุกคนรอดูเลยผมไม่ได้โม้เลยเพราะว่าผมโหดกว่าดูคุงร้อยเท่า
โอ้
ทำไรอะตายก็หรอ
อ่อนให้อะ
อ้า
ใครถึงก่อนช้า
เฮ้ยวะใครถึงก่อนเลี้ยงหนู
โอ้โห
คุณดูคุณก็รวยนี่มีเงินเป็นล้านเลยอ่ะ
เออช้าแล้วมีอยู่ยี่สิบ
อ๋อ ผมสงสารแบบไม่เล่นแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะว่ะ ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับผมโคตรง่ายอ่ะ เดี๋ยวดิขาขาหายด้วยแขนก็หาย น่าสงสาร
ขี้โกง
<laughs> ขาไม่หายแล้วแขนก็หาย
แล้วผมก็ลองไปแปลว่าคุณโดนแล้วแต่คุณยังไม่ตาย คุณแฮกแมป
ไม่โดน ไม่โดนมันหายเอง
คุณขี้โกง
เดี๋ยวขึ้นไปโดดด้วย โห อะไรวะเนี่ยอย่างเร็วเลยว่ะ
ผมบอกแล้วผมเริ่มพูดเล่น
ซื้อทำไมวะเนี่ย <laughs> เอาเฮ้ย มันเร็วเกินว่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอด่านต่อไปกันเลยนะครับเพราะว่าด่านนี้ผมไม่ผ่าน เวลาจะหมดแล้วด้วย
แค่อ่อนให้อะ
แล้วเราไปเจอด่านต่อไปกันเลยนะครับ นะครับเรามาถึงด่านที่สามใช่ปะด่านที่สามแล้วนะครับ
ใช่ใช่
มาพร้อมยัง
เอาดิ แข่งปะล่ะ
อ่ามาดิด่านนี้แข่งนะคุณพูดเองนะ
เอาดิ อันนี้คือถ้า ลงทั้งคู่ก็เสมอ เฮ้ย
ใครใครลงก่อนชนะจบ
มาดิ
เลยป่ะครับ อ่าคุณดูคุณท้าผมนะ ผมเพิ่งเป็นคนเล่น Roblox ด้วยนะ
ชิบหายแล้วกูตาย
ไม่ต่างกัน
เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดเอ้า
เฮ้ย <laughs> ที่เดียวกันเลย
มาดิผ่านแน่นอนครั้งนั้นอะ ง่ายเกินไปป่ะเนี่ย ด่านอะไรวะ
คุณตายตั้งหลายรอบคุณอย่ามาพูด
ตอนนี้ยัง
เอาใครถึงก่อนแพ้นะเอาเอ้ยใครถึงก่อนชนะนะเอา
เอ้า
ผมรู้คุณเคยเล่นแบบ
เฮ้ย
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
โอ้โห แม่งไกลเกินว่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไกลมากน่าถึงได้อยู่
คุณดูไว้คุณดูไว้
เฮ้ย ไปได้ไงวะ ตานี้อ่อนให้อะ
ถ้าผมชนะนะเนี่ยพูดแบบนี้
ตาเมื่อกี้ก็ชนะแล้วไงเสมอไง
อ่าเสมอเสมอเดี๋ยวตาต่อไปเรามาวัด
เฮ้ยผมไม่แน่ อาจจะตายก็ได้
ว้าชนะละ แล้วคุณทำอะไรอ่ะ
เล่นเกม
เร็วๆดี
<laughs>
งั้นเดี๋ยวผมยืนแอคละกัน ตานี้คือผมชนะคุณ Duo_KunG นะครับแล้วตามเมื่อกี้เขาชนะผมแปลว่าเราเสมอกัน งั้นเดี๋ยวก็เราไปเจอด่านที่สี่กันเลยนะครับ
ครับผมตัดไปเลย
งั้นตอนนี้เราอยู่ด่านที่สี่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมฟ้าเลยวะ
ด่านนี้แข่งเปล่าด่านนี้แข่งเปล่า
ไอ้ดิด่านนี้ชนะแน่นอน
อ่าพร้อมยังหนึ่งสองสาม
เอ้า ลงมา
คุณลงก่อนอ่ะคุณลงก่อนถ้าเราถึงพร้อมกันคือคือคือคุณขี้โกงนะ
เสมอดิ
เออผมตาย
<laughs> ไม่พร้อมแล้ว
ด่านนี้ก็ไม่ได้ยากเนาะ ด่านที่แล้วยากกว่าเยอะเลยใช่ป่ะคุณ
ใช่ใช่ โคตรง่ายเลยว่ะ
เออ easy อ่ะ you know easy bro
เฮ้ย
ยาวไปครับยาวไปผมก็ตกยาวไปผมก็ตกยาวไป
เฮ้ยง่าย
เออช่วงนี้สงกรานต์แล้วใครจะเล่นสงกรานต์อะไรก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม
ง่าย <laughs> หนาวดิ แม่งหนาวเฉยเลย
ไม่มันมันหนาวแค่สามวันเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นไอ้นี่มั้ง
จากจีนอ่ะ
พายุฤดูร้อน
เออแม่งฝนตกด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดิโอ้โหตอนนี้ผมก็จะถึงแล้วนะผม ชนะแล้ว easy เลย
อะไรวะผมแพ้คุณอีกแล้ว งั้นตาหน้าเรามาวัดกันว่าใครถึงก่อนใช่ปะ
มาดิ จะขึ้นไปแล้วโดดด้วย
ส่วนใครที่ดูแล้วสนุกชอบใจก็ไปดูช่องอื่นนะครับ เอ้ยหยอกชอบ
เอ้ย กดไลค์
ดูช่องเราต่อแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า
ติดตามด้วย
เราจะทำคอนเทนต์เยอะๆออกมาให้ทุกคนดูครับ อยากได้แบบอะไรก็บอก หรืออยากได้เกมอะไรก็บอกนะครับ
ฮัลโหล
เพราะว่า
ตาย
เราซื้อเกมเล่นกันได้
เฮ้ยช่วงนี้ช็อตว่ะ
ช็อตเพราะว่าเงินหมดเหรอครับ
เออไฟดู
ไปดู ไม่ไม่ไม่เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวผมตั้งกดตามต่อไป ด่านต่อไปนะครับ ถ้าใครลงได้ พลเอกประสุทธิ์จังโอสุขจะออกครับ
คุ้นๆว่ะชื่อ
ประสุทธิ์จันประสุทธิ์มึงยังคุ้นอีกเหรอ
<laughs>
แล้วก็ถึงด่านที่เท่าไหร่นะห้าปะ
ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะ
มาครับเราถึงด่านที่ห้าแล้ว ด่านนี้ใคร ด่านนี้ใคร ถึงก่อนก็ พลเอกประสุทธิ์จันโอสุขจะออกนะ
เออมันก็รีบลงไปทั้งคู่เลย
โอ้ยเชี่ยผมตายว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้ได้ไง
โอ้ยคุณคุณคำว่าไม่รู้ ถ้าคุณบอกไม่รู้อีกทีผมจะตบปากเลย
<laughs> ไม่รู้ผมไปนอนแล้วไม่รู้
ส่วนใครที่ติดโควิดหรือว่าเสี่ยงเป็นโควิดก็กักตัวอยู่บ้านแบบชิลๆนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเป็นโอไมครอนคืออาการแทบจะไม่มีเลย
เป็นเสียโอ
ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าโควิดมันเป็นโรคกระจอกอะตอนนี้ครับ ผมยังโหดกว่าโควิดเลย
เฮ้ยประสุทธิ์จะออกแล้วอ่ะ เฮ้ยประสุทธิ์ออกว่ะ
เอ้าผมชนะเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ประสุทธิ์ออก
อ๋อ อะไร
<laughs>
พลทหารเอกประสุทธิ์จันโอหยุดจะออก
ไม่ชื่อมันเปลี่ยน
อันนี้คือผมผมชนะพี่เบียร์เป็นเท่าไหร่นะ ผมชนะแล้วนี่
อะไร
เอ้าผมชนะแล้วเอ้า
สามสองครับสามสอง
ไม่รู้ชนะแล้วชนะแล้ว ตอนนี้คือผมชนะพี่พี่คนดูคุงนะครับ เพราะว่าคุณประสุทธิ์จะออก ผมยืนแอคเท่ๆดีกว่า คุณถึงแล้วบอกผมด้วย
เออโคตรง่ายอ่ะดูดิ
เออ
ประ
โคตรง่ายเลยคุณตายโอ้โหกว่าจะมาถึง
ไม่ใช่ประสุทธิ์ออกนะ ประสุทธิ์ออกสองครั้ง
เอาไปเสีย งั้นเราก็ไปเจอด่านต่อไปกันเลยนะครับ เป็นด่านที่หกเดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นเลยนะ งั้น เออด่านนี้แล้วก็มาถึงด่านที่หกหรือเจ็ดนะ
ด่านตัดสิน หกหก
ด่านตัดสินนะครับ
ครับผม
ใครลงก่อนคนนั้นชนะเลยนะครับ แต่ที่ผมเล่นกับดูคุงมาผมไม่ชนะ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอ
มาครับ ใครลงก่อนชนะเลยนะ
ใช่เหรอ
หนึ่งสอง สาม เป็นด่านตัดสินแล้วเป็นด่านสุดท้ายที่เราจะเล่นกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าทุกคนชอบหรือทุกคนภูมิใจกับด่าน หรือว่าแมปไหนก็เม้นต์มาบอก เดี๋ยวเราจะทำ อี พี สองต่อ
โอ้ ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะก็ อี พี สองไปเลย
ใช่แล้วมี อี พี สองแน่นอนถ้าคนดูชอบอ่ะ เพราะว่าเราทำเราทำตามใจคนดูครับเราจะไม่ทำตามใจตัวเอง
เราจะทำตามสัญญา
เพราะเวลาอีกไม่นานเฮ้ย เล่นอะไรคุณ เสียงคงเสียงคุกเอา อะไรอ่ะเอ้ยขี้โกงอ่ะเฮ้ย ทุกคนดูนะครับมันขี้โกงคือแบบมันทำให้ผมกระโดดเร็วขึ้นแล้วผมจะได้แพ้อ่ะทุกคนดูความคิดมันนะครับ
ไม่หรอก ไม่แพ้หรอก ดูดิ กูตายไง เอาเฮ้ย ตายดิ โอ้ เกม เกมบั๊กอ่ะ เอาเฮ้ย ขึ้นมาแล้วอ่ะ ถือว่าไม่นับอ่ะ
เอ้ยไม่เกี่ยวคุณนับแล้วตอนนั้นคุณนับแล้วผมให้ผมให้โอกาส ผมให้โอกาสคุณแล้วถ้าตอนนั้นคุณไม่นับอะผมก็ชนะไปแล้ว
มาแล้ว
งั้นเราก็ ด่านนี้คือมันมืดแล้วก็เวลามันเร็วนะครับงั้นเราก็
เฮ้ยยัง ยัง ยัง จะผ่าน
ไม่อยากแล้ว
เหมือนจะผ่าน
คุณยังไม่เจออันสุดท้าย ทำได้ไงครับน่ะคุณตายแล้วขึ้นมาเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมชนะ
เอ้ยเนี่ยเห็นไหม นะ
เมื่อกี้ผมชนะแล้ว
อยู่ ขออยู่ข้างบนแล้วครับผม เรียกผมก็ชนะ
เอ้ยไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวคุณคุณคุณอย่าเอาแบบนี้มาพูดดิ เมื่อกี้คุณก็ทำแต่ผมอ่อนให้ไงคุณขึ้นมาคุณขึ้นมาเราเจอกันด่านต่อ
เอ้า ล่วงอีก
งั้นเรา งั้นเราตัดไปด่านใหม่เลยนะครับเพราะว่าด่านนี้เราเสมอกันแล้วด่านต่อไปเป็นด่านตัดสินครับ เรามาถึงด่านที่
ที่เจ็ด
ที่เจ็ดนะครับมาพร้อมยังด่านตัดสินนะครับหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ตัดสินจริงอ่ะ
สองสามอันนี้ด่านสุดท้ายและด่านตัดสินจริงๆนะครับไม่มีใครโม้เลยครับ
<laughs> ไม่โม้ ไม่โม้จริง
ด่านตัดสินนะครับมาดูกันว่าผมจะชนะคุณ Duo_KunG หรือเปล่า
ๆ ไม่หรอก
ขนมปังยาวหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้
คุณก็ตายขึ้นมาเลย
ตายทำไมอ่ะ
ให้คุณผู้ชมเขาสนุกก่อนอย่าเพิ่งรีบลง
เฮ้ย ไม่ได้
ได้ดี
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเร็ววะ เอ้า เอ้า มันจะเร็วทำไมอ่ะ เอ้า <laughs> ดูดิ ขอ ขอโกงผมด้วย
อะไรผมไม่ได้ปรับ
<laughs> ซื้อมา โอ้โห
ผมไม่เกี่ยวผมกดซื้อแล้วเงินมันไม่พอ
ใช่เปล่า แล้วมันมาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ครั้งเดียวเลยเหรอ
โหดเกิน
รอผมตามตายแป๊บนึงผมลงไปหา
เดี๋ยวยืนแอครอเลย
โอเคครับ
เหลือแขนเดียวด้วย
คุณ Duo_KunG คือคนที่เก่งที่สุดแล้วเพราะว่าผมแพ้เขา ผมจะยอมรับเขาไอ้กากไอ้เหี้ย เออผมง่วงนอนว่ะอากาศมันเย็นช่วงนี้ก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศมันเย็น
ร้อน
กินข้าว โหยังบอกร้อนอีกเหรอ จริงๆแล้วผมชนะคุณ Duo_KunG ได้นะแต่ผมไม่เอาเพราะผมสงสารเขาเห็นไหมเดี๋ยวเขาเสียหน้าพูดแบบนี้ดีกว่า
ใช่ป่ะ ก็คะแนนมันเสมอ
เดี๋ยวเขาเสียหน้าแล้วก็มาหาผม
คะแนนมันเสมอ
งั้นเราจับมันเปล่าเพราะว่าเสมอกันนะว่าโอเคป่ะเออ อี พี หน้าค่อยมาต่อใครจะชนะ
ไม่ต้องมีหรอก
<laughs> ไม่ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อยากให้มีก็เม้นมา
สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม
แล้วส่วนใครที่อยากเล่นแมปหรือว่าเข้า Discord ก็ลิงก์อยู่ใต้โพสต์นะครับแล้วก็ ใครอยากคุยกับพวกเราก็เข้า Discord มาเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
ครับผม
สวัสดีครับ